Happy birthday to you.
นี่การรับจอ
Happy to you.
คนเกิดสั้น
นี่ครับสั้นสั้นให้ยังสั้นให้ยัง
สั้น
โอ้ย
ผมสั้นอีนี้นี่ครับ
ผู้อาปอ อธิษฐานค่ะอธิษฐาน อธิษฐานค่ะ
มาครบหมดเลย
ค่ะเจนกีฬาค่ะเจนกีฬาค่ะเจนกีฬาค่ะ
ขอบคุณนะครับ ก็ อธิษฐานก็ขอให้พวกเราไม่มีสุรมส เป็นนักเรียนที่ธรรมดาไม่ต้องมีอะไรพิเศษ ขอแค่ไม่สร้างปัญหาก็พอ อ่ะโอเคขอบคุณนะครับ
สาธุ
เห็นมันเหีย
โอ้ย